ทั้งข่าว
พังจุเด็กบ้านใหญ่แล้วก็บินไปบ้านเล็ก
ไอ้แดก ไอ้แดกไปไหนแล้วอะ ใครเขาออกวิ่งอ่ะมันตามรอยเท้ามาน่ะ
ไปตีปะเด็ก
อ๋อรู้แล้วใคร ไอ้ตีฟ กลายร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
ทำไมตีมเล่นสายจุ
ลงมาจูก็อยู่ข้างหน้าก็
เล่นสายจุกับไอ้ตีฟฮะถึงได้กล้า เปิดสายเท้า
มันเล่นอยู่แถวพี่ทอมแล้วตรงนั้น ใช่พี่ทอมป่ะปั่นอยู่ข้างบนน่ะ
ใช่ ว้าวแล้วไปเจอจีแทน
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ทอม
พี่ปั่นอยู่ข้างบนน่ะ
พี่ลูนเหรอ อยู่ข้างบนเหมือนกัน
แฮกลูน
คนละบ้านเฉยๆใช่มีแฮกดู
ว่าแล้วทำไมเครื่องตรงนั้นมันช็อต
งั้นผมปล่อยนะ โทเทมขาวนี้ ต้องวิ่งล้อทางนี้อ่ะ เหมือนจะหลงจีเหรอ
ไม่หลง
ไม่ตามจี
เอาหลงจริง ไม่หลงไม่หลงหลงตามรอยเลือดละ
หรือว่าโทเทม พี่ทอมปั่นเครื่องตีปั่นเครื่องผมหาโทเทม ไม่มี มีแค่โรงอาหารที่เดียว
บินตามจีแบบไม่ลดละ
จีพาเล่นบ้านใหญ่ ไหนวะ
แล้วกูแข่งเสร็จ
อ้าว แม่งเอ้ยตูนไปอยู่ไหนวะเนี่ย
แดกไงแดก
บ้านเล็กเหรอ นี่ไม่มีนี่ก็ไม่มี
โอ้โหมึงหลอกไฟกูระยะนี้นะไอ้แดก เอาไม้ไปกินไป
นี่ก็โทเทมขาว
<laughs>
โอเคหาไม่เจองั้นไม่หา เสียเวลาวิ่งหาแค่รอบเดียวพอ บ้านเล็กมีปะ บ้านเล็กก็ไม่มี
ไอ้แดกว่าไงแดก
เรียบร้อยเพื่อนเจอที่ไหนวะ
ไปแล้ว เอาทิ้งกูเลย <laughs> ทิ้งกูเลยแดก พี่แดกเฮ้ยรูนังอยู่นะ
ทางนี้ดิ รูนยังอยู่แล้วที่พังไปคืออะไรวะนะ
แต่เราเล่นสายโทเทมเหรอ โอเคกังหันยังเป็นในนี้อยู่
ใช่ใช่มีโทเทมโยกให้เลย
กังหันยังเป็นโทเทมขาวอยู่
เดี๋ยวผมไปดูโทเทมอันเก่าตรงนี้ก่อนว่ามันเปลี่ยนไปโทเทมไฟป่ะ ไม่ ยังเป็นโทเทมขาวอยู่เลยนะ
อาจจะไม่ใช่โยก็ได้อาจจะเป็นอื่นก็ได้ไม่รู้จินตนาการได้หลายอย่างเหลือเกิน แต่อันไดอิงก็ไม่ขึ้นนะตอนวิ่งผ่านโทเทมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่วิ่งผ่านได้ยิงโทเทมยังไม่ขึ้นเลย
อาจจะเป็นโทเทมอื่น
ซึ่งผมหามันไม่เจอ
ปั่นเลยหาไม่เจอปั่นเลย
แถวกลางแบบมีโอกาสโทเทมไฟเกิดปะ
ก็มีสิทธิ์แหละแต่ก็น้อย
เพราะว่าตอนนี้เท่าที่วิ่งผ่านไม่เห็นเลย ไปดูข้างหลังบ้านนี้ก่อน เปลี่ยนมันเปลี่ยนหรือเปล่าดูสิ เอาไปหนึ่งเฟสกับสามเครื่อง
สอง
สองเออสอง
มันบินไปเช็คซ้ายล่าง อ๋อไปบินพังไม้เหรอ เฮ้ยมีอ้อมกอดเหรอ
ใต้แขวนคอ ใต้แขวนคอใต้แขวนคอมีรูนที่บอกว่าใต้แขวนคอมีรูน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แน่เลยมึงก็ไปปั่นเครื่อง อ๋อนี่ไง
นบ
บินรอยเท้าผมมา
พามันไปไกล
ได้ได้ได้
แล้วโทเทมไปจัดการให้
ใช้หมาไล่
ไล่ติ๊บไม่ปั่นไฟเหรอมึงทำอะไรอ่ะ ไม่ไล่อะคนเนี่ยมันจะปล่อยไฟปล่อยลูกไฟ
บ่อยไม่ได้หรอก ไม่โดนเลยดิ
หายโทเทมหาย
โดด แต่งั้นมันหมากูไปทางนี้ ไปโดน
ไอ้ติ๊บทำอะไรไม่ปั่นไฟเหรอ
น้ำมันมีไม้แบบดัง โดนโอ้ยหลงไม่ทัน
เสาขาวอ้อมกอดเหรอ
ไม่รู้อะ ได้สังเกตเลย
เมื่อกี้เครื่องมันล็อกอะ
เดี๋ยวรู้ละแขวน
เสาขาวอ้อมกอด
Don't be overdramatic.
อืมอ้อมกอดจริง คนใน game นั่นแหละ
หมดละ perk ครบละ โทเทมไฟ2 perk แล้วก็เสาขาวอ้อมกอด มันก็วนเวียนอยู่แค่นี้จริงๆนะ ไปเจอตีฟไหนมึนเนอเอาแม่งทีดิ เราไปฮิวจีป่ะ
จีอยู่ไหนวะ
ผ่านแล้ว
ปั่นเลยก็ได้ไม่เป็นไร บ้านใหญ่ปั่นเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
เปิดกล่องหาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยแม่งเลยระเบิดเครื่องกู เพราะตอนนี้ไม่มีใครเข้าเครื่องเลยนอกจากพี่เนี่ย
ระเบิดฟัน ผมไม่เห็นออร่าจีอะจีน่าจะแอบตู้อยู่
เอง งั้นไอ้มาแขวนคอไอ้มาแขวนคออย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามันอยู่กลางหมดมันอยู่กลางแมป มาเลยมาเลย
ผมอยู่ข้างบนมัน
มันไปขวาบนละ
จีน่าจะแอบตู้อยู่เพราะว่าผมไม่เห็นออร่าจีเลย
พี่วางกล่องไว้นะฮิว
ไปเจอไอ้ตีฟเฉย
โอ้ยตีบ สาขาวอีก
พี่ทอมเป็นโทเค็นสุดท้าย มันบินเช็คเครื่องอยู่
ตามมึงไป
บินกลับ บินกลับไปดู ทางไม้ จีวิ่งเปิดรอยเท้า ไม่เห็น เจอกูแล้วแม่งเลย ตาม จีไปดึง
บินกลับไปเช็คเสา
เจอพี่ทอมใหม่อะป่านแยกเลยดีกว่า
เออมันยากแล้วเครื่องมันไม่ขยับแล้วตอนนี้ จอขาวอีกกู
อ้อมกอดหรือเปล่า
ไม่จีโดนอ้อมกอดอะ
ไม่วะ พับไปเลย ทางเครื่องก่อนแล้วก็
บินไปที่อื่น
ปั่นเครื่องข้างๆพี่อยู่
แล้วก็บินกลับมา
ไม่แม้แต่จะหันมามองเครื่องนี้เลย
เออช่างมันดีแล้ว ไอ้ตีฟมึงต้องไปดึงไอ้เวนไม่ปั่นไฟมึงก็ทำประโยชน์มั้งไอ้เวนเนี่ย
จีตีไปดึงมั้ย ดึงโอเค
เออ
โดนลูกไฟ
เก็บคู่ เอาตาย
ตกกุ้งกันครับ
แบงค์สวัสดีแบงค์ ตกกุ้งอะไรล่ะแบงค์ จริงๆไปหาเครื่องสุดท้ายเลยก็ได้นะ ก็เครื่องพี่จะเสร็จอีกแล้ว
นั่นก็ แบบบอก กลางแบบไม่จะเหลืออีกเครื่องหนึ่งนะ แต่กลางแมปตรงข้างแทงน้
งั้นก็
ำทำไมสองอันนั้น
แยกปั่นเลย มันน่าจะเฝ้าเครื่องแล้ว
หรอ ไม่ได้ตามใครสักคนเลย
ไม่ตามเฝ้าเครื่อง หรือตามไปตีปะ
ตามตีฟตามตีฟเข้าบ้านเล็ก ใช่ใช่ตามตีฟอยู่
เฮ้ยไม่สนใจกูหน่อยเหรอตัวแค่สุดท้ายของมึงไงที่มึงอยากได้อะ เอ้ยหมากระโดดข้ามหน้าต่าง
ผมว่า ตีฟร่วงว่ะ
ฉีก
ฉีกเลย โดดไปเจอจีด้วย
กูแย่อย่างเงี้ย
ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอ
เอาไอ้ตีบอยู่ไอ้ตีบอยู่ เรียบร้อยตีบล่วงมาแล้ว ไอ้ตีบเหมือนโดนเสาข่าวไปแล้ว
ไม่สนใจงั้นเราปั่น โดนไปแล้วเนี่ย ว่านะ แข่งเสร็จไหม
ได้แข่งเสร็จเลย ที่แข่งเสร็จเลยนะ
ไอ้นุ่ม ประตูโหอยู่คนละฟากเลย จีเปิดประตู โอเคเห็นแล้ว ผมไปดึงเพื่อน
พี่เปิดประตูซ้ายล่าง บล็อกให้จีทันไหม พาจีมาซ้ายล่าง
ทันนะคะของเราวิ่งไป
กระเป๋าที่ไม่พอหิวด้วย
จีวิ่งไปซ้ายมา ไปไปไป ไปออกซ้าย
กูหิวมึงเร็วไวติ๊บ
เออใจเย็นสิเอ้ย เอ้ยใจเย็น ไอ้จีจีพม่าไม่ทันแล้ว ไม่โดน
ย่อทำไมมึงหิวกูสิอีติ๊บอีกเวนนะ จะย่อตามกูทำไม เฮ้ยเอาวะ เปิร์ของไอ้นี่ดีว่า
ลูกเอสวิ
มิโชน
ลูกเอ30 วิของมิโช พี่ดอมมีผมหน่อย
มา
ของเราวิ่งไปประตู
แล้วจีอะแล้วจีอยู่ไหนอะ
ซ้ายล่าง จีอยู่ฝั่งบนนู่น
โอ้โห
ทำไม่มาแล้วลาถนนแล้ว
ไอตีไปรับไอตีไปรับหมามันไล่ตามอยู่นะ
จีกำลังจะล้มเองแล้วใกล้ครบ30 วิแล้ว ไอ้ติ๊กมันไปไหนของมันอะ ล้ม ออกกันเลยก็ได้นะไปหาท่อก่อน
บล็อกหลุดอยู่นะ บล็อก
คิดว่าหลุดเหรอ
น่าจะหลุด ติ๊บช่วยบังให้อยู่
ปัง
พี่เบียดหน้าเสาพี่เบียดหน้าเสาไว้พี่เบียดหน้าเสาไว้
อุ๊ย
สวยนบสวยสวยนบไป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  จีไปจีไปจีไป
มันตามจีไปมันตามจีไป
ไอ้ตีบังไอ้ตีบังไอ้ตีบังไม่ได้ตีตายด้วย
คนต่างตาย จีอาจจะออกทันนะเนี่ย แต่มันวิ่งกลับมา
ไปไปไอ้นบไปจะวิ่งไปทันเอ้ยสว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 ย วิ่งเบียดหน้ามันอยู่นบ ไม่ทันวะ เฮ้ย
มันไปข้างคาวดิ
ติ๊บเออสวยสวยไปไปกูบล็อกหน้าต่อกันแล้วแหละ
ไหว
เบียดเบียดกูเบียดเบียดไอหมา
ต่างคนต่างตายยาก
<laughs> กูเบียดกูเบียด <laughs> เอาดิโดนตายยากไปสามคนตอนนี้ มึงกรีดไปเลย เชสมาไว้วันดีแล้วเว้ยดี
เสียดายไม่มีเจ เสียดายไม่ได้ใช้กุญแจแต่ได้หลอดเลือดเจอยู่666
หกหกหก อะไรกูวะ อะไรกรีดร้องอะไร กรีดร้องเหรอ พิมพ์อะไรวะ
ไม่รู้